จุบันในรูปของพวกดาวพุธดาวศุกร์โลกดาวอังคารต่างๆนะคะอย่างในปัจจุบันนะคะ ทีนี้นะคะเราลองมาดูว่า แล้วทฤษฎีกำเนิดโลกนะคะ เราอาจจะเคยอ่านหนังสือนะคะหรือเราอาจจะเคย อ่านหนังสือวิทยาศาสตร์ดูทีวีดูสารคดีต่างๆนะคะ เราเคยได้ยินทฤษฎีกำเนิดโลกนะคะผ่านหูผ่านตามากันบ้างไหม นะคะก่อนหน้านี้เราเคยได้ยินทฤษฎีกำเนิดโลกว่าเอ๊ะโลกเกิดได้ยังไงเกิดได้เคยได้ยินกันมาก่อนบ้างไหมคะ เคยได้ยินกันมาก่อนบ้างไหมคะก่อนที่จะเห็นในสไลด์อันนี้ค่ะเด็กๆเคยได้ยินกันมาก่อนบ้างไหม ยุทธดนัยเคยได้ยินมาก่อนไหมลูก ว่าโลกเกิดได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยสมมติฐานการกำเนิดโลกว่าโลกเกิดได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยเคยได้ยินมาก่อนไหมคะ
ครับ เคยได้เคยเคยเหมือนเคยได้ยินของบิ๊กแบงแต่ว่าของคนอื่นไม่เคยไม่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 ค่อยได้ไม่เคยหรือไม่ค่อยได้ยินค่ะอาจารย์
อ่าเคยได้ยินของ Big Bang มาก่อนลูกปัดลูกปัดเคยได้ยินอะไรมาก่อนคะลูกปัดปรียาพรสืบสมเคยได้ยินมาก่อนบ้างไหมคะ ทฤษฎีการกำเนิดโลกเวลาที่เราพูดถึงกำเนิดโลกแล้วโหอาจารย์ขาหนูได้ยินทฤษฎีนี้เลยค่ะเคยไหมคะ เคยได้ยินมาก่อนไหมลูก ลูกปัดอยู่ไหม ฮัลโหล เด็กๆพยายามเปิดกล้องนะคะลูกปัดอยู่ไหมคะปรียาพรสืบสม เอกวัดผล
อาจารย์คะวันนี้เพื่อนลาไปแล้วค่ะลาไปในไลน์แล้ว
อ๋อโอเค แสดงว่าลามแล้วครูยังไม่ได้เช็คพนิดามุกอยู่ไหมมุก มุกยิ้มมุกอยู่ไหมอ่ะ มุกเคยได้ยินทฤษฎีการกำเนิดโลกไหมลูก
เคยค่ะ ตอน
มุกเคยได้ยินอะไรคะ
ตาคล้ายของเพื่อนค่ะบิ๊กแบงตัวหนึ่ง
เคยได้ยินทฤษฎีการกำเนิดก็คือ Big Bang ใช่ไหมคะแล้วเคยได้ยินอันไหนอีก
เนบูล่า
อ่าเฉลิมขวัญเฉลิมขวัญเคยได้ยินอันไหนมาบ้างคะ
ทฤษฎีบิ๊กแบงค่ะอาจารย์
อ่าทฤษฎี Big Bang จริงๆเนี่ยคนช่วงหลังๆเนี่ยเขาก็จะได้ยิน เขาก็จะได้ยินทฤษฎี Big Bang แต่จริงๆเนี่ยมันมีทฤษฎีที่ช่วยอธิบายการกำเนิดโลกเนี่ยนอกเหนือจากทฤษฎี Big Bang นะคะที่อาจจะคนรุ่นแรกๆอาจจะเคยคุ้นกันหน่อยนะคะก็จะมีทฤษฎีเนบิวลานะคะแล้วก็ทฤษฎี Planetesimal นะคะแล้วก็ทฤษฎี Big Bang แต่นะคะตัวที่อาจจะถูกพูดถึงมากที่สุดนะคะก็คือทฤษฎี Big Bang หรือว่าการระเบิดการชนกันนั่นเองนะคะแต่อย่างไรก็ตามเดี๋ยวเราลองมาดูซิว่าทั้งสามทฤษฎีนะคะเขามี keyword นะคะหรือมี จุดเด่นนะคะหรือลักษณะของเขาเนี่ยอย่างไรนะคะ อ่ะดูตัวแรกก่อนนะคะทฤษฎีนะคะเนบิวลานะคะหรือสมมุติฐานเนบิวลานะคะ ในส่วนของสมมติฐานเนบิวลาเขาเกิดเขาเชื่ออะไรนะคะเด็กๆอาจจะดูในรูปนี้ก็ได้นะคะในส่วนของสมมติฐานเนบิวลาเขาว่ากันว่านะคะโอ้โหเหมือนกันเลยค่ะผ่านไปแล้วเป็นพันพันล้านล้านปีนะคะมีกลุ่มก๊าซนะคะแล้วก็มีสสารเยอะแยะไปหมดเต็มไปหมดเลยนะคะซึ่งมันหมุนรอบดวงอาทิตย์แปลว่าอะไรแปลว่าดวงอาทิตย์เกิดขึ้นแล้วนะคะ ทีนี้ไอ้กลุ่มก๊าซนะคะแล้วก็สสารต่างๆเหล่านั้นเนี่ยเกิดการรวมตัวกันนะคะกลายเป็นโลกนะคะแล้วก็กลายเป็นดาวเคราะห์ต่างๆซึ่งทั้งโลกแล้วก็ดาวเคราะห์ต่างๆเนี่ยล้วนแล้วแต่เป็นบริวารของดวงอาทิตย์นะคะทีนี้อย่าลืมเวลาที่มันเกิดการรวมตัวกันนะคะทั้งกลุ่มก๊าซแล้วก็สสารเนี่ยเกิดการรวมตัวกันเนี่ย สิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ย นะคะในกระบวนการเกิดขึ้นต่างๆเหล่านี้นะคะ ครูจะพูดถึงในส่วนของเรื่องความร้อนขนาดและความดันไปเรื่อยๆนะคะเด็กๆจะได้ยินเนี่ย keyword สองสามคำนี้มักจะมีในเรื่องของความร้อนขนาดแล้วก็ความดัน นะคะพอมันเกิดการรวมตัวกันมันก็จะมีขนาดใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นนะคะแล้วก็เกิดเป็นดวงไฟ นะคะเกิดขึ้นเป็นดวงไฟต่อมามันก็เกิดการเย็นตัวลงพอมันเกิดเป็นดวงไฟอุณหภูมิมันก็จะค่อยๆสูงขึ้น จนกระทั่งมันเกิดการเย็นตัวพอมันหลอมเหลวอะไรต่างๆของมันแล้วหมดนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนของโลกก็เหมือนกันนะคะถ้าเราลองกลับย้อนไปอ่านเราจะเห็นว่าส่วนประกอบของโลกที่เราเรียกว่าคลัสนะคะหรือว่าเปลือกโลกเนี่ยนะคะเป็นส่วนที่เป็นของแข็งแต่ภายในมันหุ้มเอาของเหลวเนี่ยเอาไว้นะคะมีกลุ่มก๊าซแล้วก็มีสสารต่างๆที่มีความหนาแน่นต่ำนะคะแล้วในที่สุดสิ่งที่เกิดขึ้นตามมามันก็จะมีในส่วนของบรรยากาศนะคะไม่ว่าจะเป็นชั้นโทรโพสเฟียร์สตราโตสเฟียร์มีโซสเฟียร์ต่างๆห่อหุ้มโลกเอาไว้นะคะ นั่นก็คือทฤษฎีตัวตัวที่หนึ่งนะคะ อันที่สองนะคะก็คือทฤษฎี planetesimal นะคะก็จะค่อนข้างคล้ายๆกันนะคะว่าโลกนะคะกับดาวเคราะห์เคยเป็นบริวารนะคะของดวงอาทิตย์นะคะหรือว่าเคยเป็นส่วนหนึ่งองค์ประกอบส่วนหนึ่งของดวงอาทิตย์นั่นเองนะคะแต่อย่าลืมว่านะคะภายหลังเนี่ยก็มีการหลุดนะคะกระเด็นออกมานะคะจากองค์ประกอบของดวงอาทิตย์เนี่ยออกมานะคะแล้วก็กลายออกมาเป็นดาวเคราะห์ แต่เวลากระบวนการที่มันเกิดเนี่ย มันก็จะมีในส่วนของความร้อนความดันพอถึงจุดหนึ่งเนี่ยมันเกิดการแข็งตัวนะคะแล้วมันก็เลยกลายเป็นดาวเคราะห์อย่างที่เราเห็นกันอยู่ในในปัจจุบันนะคะ แต่นะคะทฤษฎีตัวสุดท้ายนะคะที่เด็กๆบอกว่าโอ้อาจารย์คะหนูได้ยินทฤษฎีตัวเนี้ยนะคะกันมาบ่อยเลยนะคะได้ยินกันมามากที่สุดนั่นก็คือทฤษฎี Big Bang ถามว่า Big Bang คืออะไรนะคะ Big Bang คือการระเบิดนะคะครั้งยิ่งใหญ่ ซึ่งทฤษฎี Big Bang นี้นะคะเป็นทฤษฎีที่ได้รับการยอมรับ และมีหลักฐานสนับสนุนมากที่สุดจวบจนกระทั่งปัจจุบัน นะคะซึ่งเชื่อกันว่านะคะการกำเนิดโลกนะคะแล้วมีความถูกอธิบายด้วยทฤษฎี Big Bang เนี่ยจนจวบจนกระทั่งปัจจุบันเนี่ยก็ยังไม่มีทฤษฎีอื่นมาหักล้างทฤษฎี Big Bang ได้นะคะ ซึ่งนะคะทฤษฎี Big Bang เนี่ยเขาได้ ถูก เสนอนะคะความคิดอันนี้ขึ้นมานะคะจาก จากพระแล้วก็นักดาราศาสตร์นะคะชาวเบลเยียมนะคะเป็นคนที่เสนอทฤษฎีกำเนิดจักรวาล Big Bang นี้ขึ้นมาเมื่อประมาณสักปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบเจ็ด นะคะซึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยจาก ตั้งแต่ประมาณปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเจ็ด จนกระทั่งปัจจุบันเนี่ยความเชื่อนะคะหรือว่าตัวที่จะใช้ในการอธิบายการกำเนิดโลกเนี่ยก็เลยเป็นในเรื่องของทฤษฎี Big Bang เนี่ยเป็นหลักนะคะที่คนให้การยอมรับจนจนกระทั่งปัจจุบัน เพราะฉะนั้นนะคะในส่วนของทฤษฎีกำเนิดโลก ไม่ว่าจะเป็นทฤษฎี planetesimal นะคะหรือว่าทฤษฎีเนบิวลานะคะแล้วก็ทฤษฎี Big Bang ตัวที่ได้รับการยอมรับมากที่สุดนะคะจากทั้งในแวดวงของนักวิชาการเองนะคะหรือแม้แต่ในแวดวงของนักดาราศาสตร์เองเนี่ยก็คือทฤษฎี Big Bang ที่ล้างกับทฤษฎีนี้ได้นะคะ ทีนี้นะคะ เราลองมาดูนะคะหัวข้อที่สองนะคะประเด็นที่สองนะคะประเด็นที่สองก็คือวิวัฒนาการการเกิดโลก นะคะซึ่งในส่วนของวิวัฒนาการการเกิดโลกเนี่ยก็จะมีนะคะสองประเด็นนะคะหลักๆสองประเด็นใหญ่ๆอันแรกก็เป็นแนวคิดทางด้านธรณีวิทยาเห็นไหมคะซึ่งในหัวข้อนี้ก็จะอยู่ใน part ของธรณีภาคแล้วก็หัวข้อที่สองก็คือวิวัฒนาการทฤษฎีกำเนิดโลกมนุษย์นะคะซึ่งอันนี้ก็จะเป็น ออ ของ ชาวดาร์วินนะคะที่ช่วยในเรื่องอธิบายในเรื่องของวิวัฒนาการทฤษฎีการกำเนิดโลกมนุษย์นะคะเด็กๆลองมาดูตัวแรกก่อนนะคะในส่วนของวิวัฒนาการการเกิดโลกที่เป็นแนวคิดนะคะทางธรณีวิทยาสมัยใหม่ นะคะซึ่งนะคะไอแนวคิดทางธรณีวิทยาสมัยใหม่เนี้ยนะคะเราเชื่อกันว่า นะคะนักธรณีวิทยาเขาเชื่อกันว่าวิวัฒนาการการเกิดนะคะของโลกเนี่ยแบ่งออกได้เป็นขั้นตอนต่างๆนะคะทั้งหมดเนี่ยหกขั้นตอนด้วยกันนะคะทั้งขั้นตอนในส่วนของอันที่หนึ่งก็คือขั้นแรกเริ่มนะคะซึ่งขั้นแรกเริ่มนี้เราเรียกอีกอย่างหนึ่งว่านะคะขั้นแรกเริ่มนี้เราเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าขั้นรวมตัวแบบเนื้อเดียวนะคะซึ่งในขั้นแรกเริ่มนี้นะคะ ใช้เวลานะคะในการเกิดกระบวนการขั้นแรกเริ่มเนี่ยประมาณ หนึ่งพัน ล้านปี ซึ่งนะคะเกิดขึ้นจากการรวมตัวของพวกเศษดาวเคราะห์ต่างๆนะคะที่ก่อให้เกิดในส่วนของขั้นแรกเริ่มขึ้นมานะคะซึ่งส่วนประกอบในส่วนของขั้นแรกเริ่มที่มันเกิดการรวมตัวกันเนี่ย